เทคนิคการปลูกมะม่วงให้ต้นโตเร็ว แข็งแรงโตไวและลดต้นทุนมื้อนี้เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวสิพามาแนะนำวิธีครับผม วิธีการปลูกมะม่วงของไร่ดวงดาว คือการเก็บเมล็ดมะม่วงป่ามาเป็นต้นตอของมะม่วงพันธุ์ดี อีกบ่กี่เดือนก็จะเข้าฤดูหน้าฝนเราจะขุดหลุมฝังเมล็ดมะม่วงป่าลงไปหลุมละ2เมล็ด เพื่อจะให้มะม่วงป่าของเราเติบโตในช่วงฤดูหน้าฝนในระยะ 3-4 เดือนพอครบ 3-4 เดือนมะม่วงป่าของเราก็จะสูงประมาณเพียงเอว และจะเข้าช่วงฤดูหน้าหนาวพอดี เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนยอดมะม่วงพันธุ์ดีของเราเป็นหยังไร่ดวงดาวคือเลือกเม็ดมะม่วงป่าก็เพราะว่าเม็ดมะม่วงป่าต้นแข็งแรง หากินเก่งเจริญเติบโตได้ดี สังเกตที่ตามป่าตามเขามะม่วงป่าบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องจำเป็นต้องรดน้ำบ่ต้องจำเป็นต้องดูแลเยอะเฮาก็เลยเลือกเม็ดมะม่วงป่าเป็นต้นตอของมะม่วงพันธุ์ดีของเฮาตอนนี้ไร่ดวงดาวได้เก็บเม็ดมะม่วงป่าประมาณ 1,000-2,000 เมล็ดที่เฮาตากอยู่ 2-3 จุด เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นมะม่วงที่เฮาได้เปลี่ยนยอดจากต้นตอมะม่วงป่าอายุ 2 ปี ต้นใหญ่ขนาดไหน ไปชมกันครับผม นี่คือมะม่วงเขียวเสวยที่เฮาได้เปลี่ยนยอดจากต้นตอมะม่วงป่าอายุ 2 ปีบ่เคยรดน้ำรอฝนอย่างเดียวหน้าแล้งก็บ่รดน้ำและเฮาได้เปลี่ยนยอดไว้หลายสายพันธุ์ไปชมกันครับต้นนี้คือต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ซึ่งต้นตอเป็นต้นตอมะม่วงป่า นี่คือมะม่วงเขียวเสวย ซึ่งต้นตอก็เป็นมะม่วงป่าเหมือนกัน นี่แหละครับเทคนิคของไร่ดวงดาว ซึ่งจะทำให้เฮาลดต้นทุน ต้นไม้เติบโตแข็งแรง และก็ติดลูกเร็ว หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ